สวัสดีค่ะ พบกับน้าอิง Channel ในช่วง diy by น้าอิงค่ะ สำหรับคลิปนี้น้าอิงจะชวนเพื่อนๆมาถักดอกเดซี่ในแบบง่ายๆ ไว้สำหรับตกแต่งชิ้นงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า กระโปรง หมวก หรืองาน ดี ไอ วาย อื่นๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มถักไปพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้น้าอิงใช้ไหมคอตตอนขนาดสี่พายตานกกระยางค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้ไหมพรมหรือไหมอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่มีขนาดสี่พายค่ะเข็มโครเชต์ที่ใช้วันนี้เป็นเข็มโครเชต์ยี่ห้อทิวลิปเป็นเข็มทองสองหัวน้าอิงใช้เบอร์สามทับศูนย์นะคะ เราจะถักออกมาในลักษณะนี้ค่ะสำหรับดอกเดซี่ค่ะ วันนี้น้าอิงใช้สีขาวและสีฟ้านะคะ เราถักโดยลักษณะที่เราจะเริ่มต้นชิ้นงานนะคะ โดยการทำห่วงแบบนี้นะคะ ทำห่วงแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะเริ่มถักในแถวที่หนึ่งเลยนะคะ เราจะไม่ถักโซ่เริ่มต้นค่ะ เราจะทำห่วงนะคะ แบบนี้และควักไหมนะคะ จากจุดนี้ค่ะควักไหมขึ้นมาแบบนี้และถักล็อกได้ค่ะ ถักล็อกหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะถักโซ่ทั้งหมด โซ่สามนะคะ ถักโซ่ทั้งหมดสามโซ่แบบนี้นะคะ ต่อไปถัก F หรือพอหนึ่งคอหรือ double crochet ค่ะ พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักควักขึ้นมาได้สามปลดทีละสองห่วง จนเหลือหนึ่งห่วงค่ะ จากนั้นเราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ โดยการถัก F หรือพอหนึ่งคอลงในรูเดิมหรือหลักเดิมหรือในห่วงนี้นะคะ ได้ทั้งหมดนะคะ รวมกับโซ่สามแล้วนะคะ ก็ได้ทั้งหมดสามหลัก ต่อไปหลักที่สี่ค่ะ หลักที่ห้า หลักที่หก หลักที่เจ็ด หลักที่แปด ลงในรูเดิมหรือหลักเดิมนะคะ ต่อไปหลักที่แปดนะคะ หลักที่เก้านะคะ ต่อไป และหลักสุดท้ายหลักที่สิบค่ะ เราจะถักพอหนึ่งคอหรือ double crochet หรือ F นะคะ ทั้งหมดสิบหลักค่ะ รวมโซ่ รวมโซ่สามแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดสิบหลัก จากนั้นนะคะ เราจะจับตรงกลางไว้นะคะ และดึงรูดปลายไหมตรงนี้ค่ะ ดึงรูดปลายไหมมาชิดกันนะคะ ดึงรูดมาให้ชิดกันแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะถักปิดชิ้นงานโดยการถัก C นะคะ จากหลักที่สิบนะคะ กับเชื่อมกับโซ่สามค่ะ ถัก C หรือถักลอหอหรือถักเลื่อนห่วงลงที่โซ่สามแบบนี้นะคะ จากนั้นดึงไหมผ่านห่วงแบบนี้ค่ะ ดึงไหมนะคะ ผ่านห่วงออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะจบแถวที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มถักกลีบดอกนะคะ เราจะเริ่มถักกลีบดอกของแต่ละกลีบนะคะ โดยการเริ่มต้นที่การถักโซ่ทั้งหมดเก้าโซ่นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะถักโซ่นะคะ เราจะถักเลื่อนห่วงไปตรงนี้นะคะ เลื่อนห่วงไปในหลักถัดไป และเปลี่ยนไหมค่ะ เปลี่ยนไหมเป็นสีใดก็ได้นะคะ ตามต้องการวันนี้น้าอิงใช้ไหมสีขาวนะคะ เราจะถักเลื่อนห่วงนะคะ โดยการถักในหลักถัดไปแบบนี้ค่ะ และควักไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดึงผ่านแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ และเราก็จะตัดไหมด้านหลังนะคะ ตัดไหมสีฟ้าที่เราถักในแถวที่หนึ่งนะคะ และถักโซ่ทั้งหมดเก้าโซ่ค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นกลีบนะคะ เมื่อถักโซ่ได้ทั้งหมดเก้าโซ่แล้วนะคะ ต่อไปเราจะถัก F หรือพอหนึ่งคอนะคะ ลงในโซ่ที่สามนับจากโซ่สุดท้ายนะคะ พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักลงในโซ่ที่สาม ถักลงในโซ่ที่สามนะคะ และควักไหมขึ้นมา ได้สามห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นปลดทีละสองห่วงนะคะ จนเหลือหนึ่งห่วงก็คือการถัก F หรือถักพอหนึ่งคอ หรือถัก double crochet นะคะ หรือถักพันหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะถักทุกๆหลักที่เหลือนะคะ พันเข็มหนึ่งครั้ง ถัก ควักขึ้นมาได้สาม ปลดทีละสอง จนเหลือหนึ่ง หลักที่สอง พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักควักขึ้นมาได้สาม ปลดทีละสอง จนเหลือหนึ่ง หลักที่สาม พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักควักขึ้นมาได้สาม ปลดทีละสอง จนเหลือหนึ่ง หลักที่สี่ พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักควักขึ้นมาได้สาม ปลดทีละสอง จนเหลือหนึ่ง เข็มแถวที่ห้า และหลักที่หก และหลักที่เจ็ดค่ะ ถักต่อลงมานะคะ จนได้ครบเจ็ดหลักแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะถัก C นะคะ หรือถักคอทอหรือควักธรรมดา ลงในหลักถัดไปแบบนี้นะคะ ถักลงในหลักถัดไปนะคะ แบบนี้ค่ะ และดึงผ่านแบบนี้เลยนะคะ ก็คือการถัก C นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกลีบที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเราจะถักกลีบที่สองนะคะ โดยการถักโซ่เริ่มต้นที่เก้าโซ่เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะถักคอหนึ่งพอหนึ่งคอนะคะ หรือถัก F นะคะ ลงที่โซ่สามนะคะ ถักเหมือนกันกับกลีบที่หนึ่งเลยนะคะ ถักลงที่โซ่สามแบบนี้ค่ะ จากนั้นถัก F นะคะ ทุกๆหลักเลยนะคะ ในในทุกโซ่นะคะ รวมแล้วได้ทั้งหมดเจ็ดหลักค่ะ เมื่อถักได้ครบเจ็ดหลักแล้วนะคะ เราก็จะถัก C ลงในหลักถัดไปเลยนะคะ ก็จะเป็นการถักกลีบดอกนะคะ ซึ่งเราจะถักกลีบดอกทั้งหมดเก้ากลีบนะคะ ในหลักสุดท้ายนี้แล้วนะคะ เมื่อถักมาถึงหลักสุดท้ายแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะถัก C นะคะ ลงนะคะที่แถวที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นดอกสีฟ้าที่เป็นเกสรสีฟ้าตรงนี้ค่ะ ในหลักถัดไปเลยค่ะ ถัก C ลงในหลักถัดไปตรงนี้นะคะ ดึงไหมควักผ่านแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้สองกลีบแล้วค่ะ ถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ทั้งหมดเก้ากลีบค่ะ เมื่อถักมาถึงกลีบที่เก้านะคะ เราก็จะถัก C หรือถักรอหอหรือเลื่อนห่วงลงที่กลีบที่หนึ่งเชื่อมติดกันแบบนี้นะคะ โดยการถักและดึงผ่านแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับกลีบดอกไม้ของเรานะคะ ทั้งเก้ากลีบนะคะ เมื่อเราถักดอกเดซี่ได้ครบทั้งเก้ากลีบแล้วนะคะ เราก็จะตัดไหมค่ะ และนำดอกเดซี่ของเรานะคะ ไปตกแต่งชิ้นงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ากระโปรง หมวกหรืองาน ดี ไอ วาย อื่นๆนะคะ วิธีการถักนะคะก็ถักง่ายๆนะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีหรือสลับสีนะคะ ได้ตามต้องการเลยนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ น้าอิงก็จะติดลงไปที่กระโปรงค่ะ ซึ่งกระโปรงที่น้าอิงได้ถักไว้นั้นนะคะ เป็นวิธีการถักที่ง่ายๆ เพื่อนๆสามารถไปติดตามวิธีการถักกระโปรงได้จากคลิปการถักกระโปรงมินิสเกิร์ตนะคะ ซึ่งน้าอิงได้ลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ วิธีการนะคะเราก็จะใช้ไหมนะคะ ที่ติดกับตัวดอกไม้นะคะ แบบนี้นะคะน้าอิงก็จะใช้ไหมที่น้าอิงเหลือไว้จากการถักกลีบสุดท้ายนะคะ หรือเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ไหมตัวอื่นนะคะ หรือร้อยไหมใหม่มาเย็บได้นะคะ แต่ในคลิปนี้นะคะน้าอิงจะใช้ไหมนะคะ ที่เหลือจากการถักดอกนะคะน้าอิงก็จะเหลือไหมไว้แบบนี้นะคะ ให้เหลือไหมไว้ให้ยาว เพื่อที่จะนำมาเย็บติดแบบนี้ค่ะ เมื่อเรานำมาเย็บกับชิ้นงานนะคะ เราก็จะเย็บติดแบบนี้เลยนะคะ โดยการเย็บทีละกลีบนะคะ เย็บต่อเนื่องกันนะคะ โดยการเย็บจากวงกลมด้านในก่อนนะคะ ที่ส่วนที่เป็นเกสรของดอกนะคะ เย็บติดกับตัวกระโปรงหรือชิ้นงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงหรือหมวกหรือจะเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นชิ้นงานอื่นๆนะคะ เมื่อเย็บตัวเกสรเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ ก็จะเย็บตัวกลีบทีละกลีบค่ะ เย็บกลีบนะคะ ทีละกลีบแบบนี้นะคะ เย็บไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งหมดเก้ากลีบนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานนั้นติดกับตัวกระโปรง และให้มีความคงทนแข็งแรงนะคะ เมื่อเรานำไปสวมใส่ หรือนำไปใช้งาน หรือนำไปทำความสะอาดนะคะ ก็จะทำให้ไม่ชำรุดได้ง่ายนะคะ นี่นะคะ เป็นวิธีการเย็บติดแบบง่ายๆค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้เข็มที่เป็นเข็มเย็บไหมพรม หรือจะเป็นเข็มก้นทองนะคะ ที่มีรูก้นเข็มนะคะ ที่ใหญ่สามารถร้อยไหมหรือว่าร้อยด้ายได้นะคะ และควรใช้ด้ายหรือไหมที่มีความกลมกลืนกันหรือสีที่ใกล้เคียงกันหรือสีเดียวกันนะคะ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยสวยงามของชิ้นงานของเราค่ะ เย็บดอกเดซี่นะคะ ทุกๆกลีบเพื่อให้ติดกับตัวกระโปรงนะคะ เพื่อให้เกิดความคงทนแข็งแรงนะคะ ในการใช้งานนะคะ เมื่อเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกๆกลีบนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีการถักดอกเดซี่และการนำดอกเดซี่มาใช้งานในการตกแต่งชิ้นงานต่างๆค่ะ น้าอิงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ และน้าอิงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมน้าอิง Channel ในช่วง ดี ไอ วาย by น้าอิงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าอิงในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ